การเฮ็ดผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนนี่เขาถือว่ามันเป็นการ เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เพราะอย่างน้อยๆถ้าเฮาเฮ็ดใช้นี่มันก็จะประหยัดลงเนาะค่ะ การหาเงินแล้วก็การใช้เงินให้พอบางเทื่อบ่แม่นหาเงินเพิ่มแต่ว่าเฮาต้องเหมือนลดค่าใช้จ่ายจังซี่นะคะ หรือว่าถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮ็ดดีจังซี่ก็เป็นสามารถเพิ่มรายรายได้ได้ด้วยเฮ็ดขายจังซี่นะคะ ในการดำเนินชีวิตของคนเฮาเนาะผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่จำเป็นแล้วก็สำคัญ เราเป็นสิ่งที่เอ่อเฮาเสียรายจ่ายกับมันไปหลายบางเทื่อเฮาอาจจะบ่ได้คิดซื้อสิบบาทน้ำยาล้างจานเนาะซื้อซื้อเทื่อสิบบาทยี่สิบบาทจังซี่นะคะแล้วก็เฮาซื้อโน่นนั่นนี่แต่ว่าเขาเจ้ามีการมามาสรุปอะค่ะมาถอดบทเรียนออกมาเนี่ยปรากฏว่าของใช้ในครัวเรือนนี่เวลาเฮาใช้นี่เงินรายจ่ายในส่วนเนี่ย จะเยอะพอสมควร ของของเฮาเห็นเป็นทฤษฎีโอ่งเนาะเหมือนมีรูรั่วนะคะเฮาหาเงินเข้ามาก็รั่วออกรั่วออกรั่วออกนะคะ การผลิตของใช้ในครัวเรือนเป็นขั้นตอนหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาเอ่อ สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนเฮาได้ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเอ่อประโยชน์ในทางอ้อมมันก็มีหลายอย่าง อย่างเช่นถ้าเฮาเฮ็ดน้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาอเนกประสงค์ของเฮานี่เป็นสูตรบำบัดน้ำเสียมื้อนี้มื้อนี้ที่สิพาเฮ็ดสิเป็นหนึ่งน้ำยาอเนกประสงค์นะคะอเนกประสงค์สมชื่อเด้อเนกประสงค์อะค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสบู่ก้อนเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นเป็นง่ายๆ สบู่มันจะมีหลายอย่างเนาะ แต่ว่าของเฮาสิเป็นเฮ็ดเขาเอิ้นสบู่หลอมเทอะค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนี่สิเป็นเอ่อยาสระผม ยาสระผมนี่เฮาสิเฮ็ดทั้งที่เฮาเฮ็ดพาเฮ็ดนี่สิมีสูตรธรรมชาตินำแต่ว่าอันมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นสูตรมีเคมีกับผสมกับเอ่อน้ำสมุนไพรของเฮาเนาะค่ะ มันเป็นในลักษณะของการสะดวกในการใช้จังซี่นะคะ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดตัวแรกก่อนเลยก็คือตัวแรกจะเป็นตัวน้ำยาอเนกประสงค์มีผู้ใดเคยเฮ็ดบ่พี่ฝนเคยเฮ็ด <laughs> พี่ฝนเคยเฮ็ดบ่เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสูตรคือกันบ่นะคะ น้ำยาอเนกประสงค์นี่เออเป็นน้ำยาอเนกประสงค์เลยคือล้างจานได้ซักผ้าได้ อาบน้ำน้องหมาได้ล้างห้องน้ำได้ล้างรถได้ล้างรถเนี่ยกระจกจะใสนะคะล้างห้องน้ำห้องน้ำจะบ่มีกลิ่นอาบน้ำหมานี่ อาบน้ำหมานี่หมาก็สิบ่มีกลิ่นค่ะล้างจานมันเคยมีคนที่แบบเพิ่นแพ้แพ้ซันไลต์จังซี่นะคะ แต่ว่าพอใส่อันนี้แล้วเพิ่นเพิ่นจะบ่แพ้ เพิ่นจะบอกว่ามันจะบ่เฮ็ดให้มือเพิ่นลอกแหมค่ะเฮามาเบิ่งว่าในส่วนประกอบของเฮามีหยังแหน่น้ำยาอเนกประสงค์ของเฮานี่หนึ่งเลยสิมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเอ่อบ้านเฮาเอิ้น เอ็น เจ็ดสิบ ผู้ใดเคยได้ยินแหน่ เคยได้ยินบ่คะ พี่ฝนได้ยินนี่ เอ็น เจ็ดสิบ ค่ะ เอ็น เจ็ดสิบ เป็นสารตั้งต้นเนาะ เอ็น เจ็ดสิบ มันเป็นเอ่อเขาเอิ้นเป็นสารลดแรงตึงผิวไหมคะมันจะสามารถเฮ็ดให้เกิดฟองนะคะพอลดแรงตึงผิวแล้วเฮ็ดให้เกิดฟองเรามันเป็นสารซักฟอกประเภทหนึ่ง อีหลีเราถ้าเกิดว่า เอ่อผู้ใดเคยใช้น้ำยาล้างจานไปอ่านเบิ่งมันสิมีอยู่ข้างๆค่ะ มันมันอย่างของเอาเอิ้นยี่ห้อเพิ่นก็ได้เนาะยี่ห้อซันไลต์เขาเจ้าก็สิใส่ตัวนี้กันแล้วก็มีอีกอันนึงไล่ไล่ปอนเอฟเคยไปอ่านนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่สารตั้งต้นตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็น เอ่อชื่ออีหลีในนั้นมันจะบ่เขียนว่า เอ็น เจ็ดสิบ เด้อค่ะ มันจะเขียนว่าโซเดียมลาวอีเทอร์ซัลเฟต ตัวย่อมันเป็น เอส แอล อี เอส บางเทื่อมันก็จะเขียนไว้ เอส แอล อี เอส ซึ่งซึ่งหมายถึงตัวนี้ค่ะ แล้วก็เอ่อส่วนประกอบอีกหนึ่งก็คือเกลือ เกลือนี่เป็นตัวปรับความข้นค่ะ เกลือนี้เขาใส่เกลือเกลือไอโอดีน จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้บ่ได้โฆษณาเด้อ <laughs> จะเป็นเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ถ้าถามว่าใส่เกลือในในบ้านเฮาได้บ่เกลือแกงเกลือที่เฮาเฮ็ดน่ะ ได้คือกันค่ะ มันสามารถปรับความข้นได้แต่ว่าปริมาณของมันจะบ่แน่นอน มันขึ้นกับความชื้นไหมคะเขาเอิ้นว่าความความชื้นของเกลือน่ะอย่างจังซี่ความชื้นมันหน่อยมันก็จะแห้งกันไหมคะปริมาณของมันก็เลยจะค่อนข้างแน่นอนนะคะ ถ้าใส่เกลืออันอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นปริมาณที่เยอะขึ้น เกลือนี่เฮาใส่ครึ่งกิโลค่ะในสูตรนี้ เอ็น เจ็ดสิบ นี่ลืมบอกไปว่าหนึ่งกิโลนะคะ ตัวที่สำคัญที่แบบสามารถขจัดกลิ่นของเฮาได้คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำหมัก อันนี้น้ำหมักเป็นน้ำหมักจากผลไม้รสเปรี้ยวเขาบอกว่าผลไม้รสเปรี้ยวมันมีกรดเนาะ มันสามารถเอาไปชำระล้างได้นะคะเฮาก็จะหมักจริงๆของเฮาเน้นการการใช้ผลไม้ที่มีในฤดูกาลที่เฮาเหลือใส่ไหมอาจจะเป็นบักกูดนาบักกูดแล้วก็มักบักกูด บักนัดเปลือกบักนัดเท่ากับมักได้ค่ะ เอาแต่เปลือกมันก็ได้ไปขอเขามาหมักก็ได้ค่ะ ถ้ามันเริ่มขาดสายคือมันเหลวเกินไป แต่ถ้ามันหยดซาแน่หมายถึงมันหนืดนิดนึงนี่สินะคะ ปกติถ้ามันพอดียกขึ้นมามันจะไหลไหลนิดพอดีนี่สินะคะ อันนี้คือเสร็จนะคะ น้ำยาอเนกประสงค์เนาะมีผู้ใดสงสัยอยากถามบ่ ทีนี้สบู่สบู่กลีเซอรีนเนี่ยเฮ็ดง่าย มันจะเป็นการแบบเอาไปละลายด้วยความร้อน แล้วเราเอาสมุนไพรกลับมาใส่ ตัวกลีเซอรีนเนี่ย มันจะแล้วแต่บริษัทที่เฮ็ดมา บางหม่องก็สามารถใส่ใส่สมมติใส่เขาจะมีบอกว่าใส่น้ำน้ำกลับเข้าไปในในตัวกลีเซอรีนได้กี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนมากสิประมาณได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์กับ สิบเปอร์เซ็นต์นิดๆ บางอันก็ใส่ได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์หมายถึงถ้า หนึ่งกิโลเนาะเฮาก็ใส่ได้อยู่ห้า ห้าสิบ ซีซีบ่ค่ะ ถ้าใส่เกินนั้นก็อาจจะทำให้สบู่กลับมาเป็นก้อนแข็งยาก อาจจะนิ่มจังซี่นะคะ แต่ว่าโดยกลางๆเราก็จะสิใส่ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็หลอมได้อยู่บ่ได้ก้อนใหญ่หลาย แต่อันนี้ก็คงต้องปาดนะคะ ถ้าก้อนก้อนใหญ่นี่ก็สามารถหลอมได้คือกัน ละลายได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้เวลา ถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กมันก็จะละลายละลายเร็วแม่จ้ะเฮาเฮ็ดสบู่เฮาสิเฮ็ดกิโลนึง สบู่กิโลนึงก็คือใส่กลีเซอรีนครึ่งกิโลแล้วน้ำสมุนไพรที่เฮาใส่เฮาสิใส่อยู่ขีดนึงค่ะ หรือว่าหนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนาะค่ะ แล้วก็เอ่อมื้อนี้เราสิเฮ็ดเป็นเป็นบล็อกเลยเพื่อความสะดวกอาจจะเป็นบล็อกค่ะมื้อนี้เอากุหลาบมาต้อนรับเด็กๆ <laughs> จริงๆมันจะมีสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่ว่าวันนี้เป็นบล็อกบล็อกกุหลาบเนาะค่ะเราก็ใส่แล้วปิดได้เลย ตัวพิมพ์นี้เราสามารถเอากลับมาใช้ได้นานมากมันจะเป็นยางพาราค่ะเฮาซื้อเทื่อเดียวก็อาจจะลดลดต้นทุนด้วยลดขยะด้วยอย่างสินะคะแต่ว่าเวลาเราใส่แล้วแล้วเนี่ยเฮาต้องมาซีลก็คือใช้ตัวแรปอะค่ะในการห่ออันนี้ค่ะอันนั้นจะต้องอาจจะมีเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงสิค่ะถ้ามีเวลาก็ทำอันนี้ก็จะดีเพราะว่าเฮาก็จะบ่ได้ทิ้งตัวนี้เป็นขยะเนาะเราก็บ่ได้เป็นต้นทุนตัวนี้ต้นทุนค่อนข้างสูงได้อันละตั้งห้าบาทเด้ค่ะ จ้ะอันนี้เราซื้อซื้อทีเดียวอย่างซื้อร้อยกว่าบาทแล้วเราก็ใส่ได้ตลอดตัวแรปก็บ่กี่บาทจังซี่นะคะ ซึ่งยาสระผมจริงๆเนี่ยเราสามารถเฮ็ดได้ได้หลายอย่างเนาะเป็นยาสระผมก็จริงแต่ว่าเราจะทำเป็นยาสระผมมะกรูดหรือจะทำเป็นอัญชันหรือจะทำเป็นอย่างสินะคะสมุนไพรที่ใส่ในยาสระผมน่ะก็ขึ้นกับคนมักแล้วก็ขึ้นกับ ขึ้นกับเฮาถือนำเด้ค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่เฮ็ดมาเนี่ยจะมีคนที่บ่มักบ่ถือกันกับมะกรูดก็มี แต่ว่าหลักๆเราจะทำเป็นเอ่อมะกรูดเป็นตัวหลักเพราะว่าตัวมะกรูดมันจะมี คุณสมบัติที่ดีกับผมนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถไปปรับได้เราจะไปเฮ็ดเป็นอย่างอื่นได้ได้หลากหลายเฮ็ดเป็นพวกขิงพวกอิหยังที่มันเกี่ยวกับผมอย่างอื่นก็ได้จังซี่นะคะเหมือนเอาไปฆ่าเหาเขาก็ใส่ใบน้อยหน่า